ชาติเสือต้องไว้ลาย แต่ถ้าชาติชายต้องมีบาดแผลนะครับ บาดแผลมาจากไหนครับ นี่เลยครับ มีดโกนหนวด พอจะไม่โกนก็ไม่ได้ พอจะโกนก็ทิ้งบาดแผลอีกนะครับ แถมยังระคายเคืองอีกสำหรับผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องผิวนะครับ แต่ไม่มีใครเข้าใจ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันแบบแมนๆเลยว่าเคล็ดลับวิธีการดูแลผิวเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ กับนี่เลย อะโทมี่ โอมสกินแคร์ ทุกคนสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงต้องมีผลิตภัณฑ์ for men ทั้งที่สกินแคร์เนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง นั่นเพราะว่าผิวของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงต่างกันครับหนึ่งเลยฮอร์โมนเพศชายสูงทำให้ต่อมไขมันผลิตไขมันมากทำให้ผู้ชายหน้ามันกว่าผู้หญิง2นะครับ ผู้ชายทำกิจกรรมกลางแจ้งมากกว่าผู้หญิงทำให้หน้าคล้ำผิวขาดน้ำ3ครับผู้ชายโกนหนวดทำให้มีรอยแดงคันระคายเคืองแล้วก็เป็นสิวได้ครับ4นะครับเกี่ยวกับเรื่องรสนิยมของแพ็กเกจแล้วก็กลิ่นครับผมถ้าถามว่าผู้ชายอย่างเราสามารถใช้สกินแคร์ทั่วไปที่ผู้หญิงใช้กันได้ไหมคำตอบคือได้ครับ แต่ก็จะไม่ตอบโจทย์ปัญหา4ข้อที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ถ้าอยากจะให้ใช้จบครบทุกปัญหาในเซตเดียวนะครับขอแนะนำให้ใช้แบบ for men เลยครับ โอเคครับตอนนี้ทุกคนคงเข้าใจตรงกันแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เจ้าตัวนี้เลยครับ อะโทมี่ โอมสกินแคร์ นะครับวันนี้เราจะมาเปิดดูว่าข้างในเจ้ากล่องตัวนี้มีอะไรบ้าง แกะสติกเกอร์ก่อนนะครับมีสติกเกอร์แปะด้วย อย่าไปกระชากมันแรงนะครับเปิดแล้วนะ มีคู่มือก่อนครับอันดับแรกคู่มือเกี่ยวกับการใช้สกินแคร์นะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเกาหลีครับก็นี่ครับจะมี3ตัวนะครับ อะโทมี่ โทนเนอร์แล้วก็ Essence แล้วก็โลชั่น เริ่มด้วยตัวแรกเลยนะครับโทนเนอร์เนื้อใสมากครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่าผิวสัมผัสมันจะเป็นยังไงครับ ลองมาใช้ดูดีกว่า โอ้ ซึมเร็วมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะครับเราสามารถใช้ได้หลังจากการโกนหนวดนะครับเพื่อแบบปลอบประโลมผิวแล้วก็ปรับสภาพผิวของเรานะครับส่วนประกอบสำคัญนะครับก็คือ Aqua GG ที่จะเป็นตัวส่งน้ำนะครับเพิ่มการรวมตัวกันระหว่างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินนะครับนอกจากจะเติมน้ำให้ผิวแล้วนะครับยังช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีอีกด้วยครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้ชายสายลุยๆอย่างเรานะครับผู้ชายที่แบบออกแดดเยอะทำงานหนักนอนดึกทำให้ผิวขาดน้ำนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยในการเติมน้ำให้ผิวครับ หลังจากเราปรับสภาพผิวแล้วก็ปลอบประโลมผิวกันไปแล้วนะครับมันก็ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องบำรุงกันอย่างจริงจังแล้วนะครับกับ essence ตัวนี้เลยครับที่มีคุณสมบัติ 2 อย่างในการแก้ปัญหาผิวของผู้ชายนะครับผิวที่มีริ้วรอยแล้วก็ผิวที่ไม่กระจ่างใสครับต้นเป็นคนที่แบบเล่นบาสกลางแดดบ่อยมากแดดร้อนๆเราก็จะทนเล่นบาสกลางแดดแต่พอกลับบ้านมาเนี่ยเราต้องบำรุงนะครับถ้าเราไม่บำรุงเนี่ยผิวของเราก็จะมีริ้วรอยแล้วก็จะทำให้ผิวไม่กระจ่างใสนะครับ essence ตัวนี้เนี่ยมีส่วนประกอบสำคัญก็คือกรดไฮยาลูโรนิก 5 ชนิดนะครับก็จะเติมความชุ่มชื้นไปอย่างแน่นๆเลยนะครับแล้วก็ขั้นตอนนี้เนี่ยจะได้ทั้งความชุ่มชื้นความกระจ่างใสแล้วก็ลดริ้วรอยได้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่าแบบ เนื้อครีมของ essence นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับเนื้อครีมจะมีความแบบเบามากเลยนะครับแล้วก็มีความลื่นนุ่มแล้วก็เนี่ยครับ ทาแป๊บเดียวก็รู้สึกว่าแบบมันซึมไปแล้วนะครับแล้วก็ กลิ่นก็หอมมากอีกด้วยนะครับสดชื่นนะครับทำให้แบบเราไม่ต้องทาน้ำหอมก็ได้นะครับพอเราทาอันนี้ไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยหน้าเราหอมแบบมีกลิ่นทำให้เรารู้สึก fresh ตลอดเวลา ปิดท้ายด้วยโลชั่นตัวนี้นะครับในการบำรุงผิวโลชั่นตัวนี้เนี่ยก็จะปรับสมดุลระหว่างน้ำแล้วก็น้ำมันในผิวนะครับหลายคนคงคิดว่าหน้ามันอยู่แล้วไม่ควรเติมน้ำให้ผิวนะครับ นั่นเป็นความคิดที่ผิดนะครับเพราะว่ายิ่งทำอย่างนั้นอ่ะจะทำให้หน้ามันยิ่งขึ้น เราควรปรับสมดุลด้วยโลชั่นตัวนี้นะครับยังปรับผิวที่หยาบกร้านบริเวณที่โกนหนวดให้เรียบเนียนได้ยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับชื่อบอกว่าโลชั่นนะครับหลายคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยมันต้องมันมากแน่เลยเดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนครับว่าจะเป็นยังไง นี่ โหเนื้อบางเบามากเลยครับ ซึมเร็วมากด้วย ถึงแม้ว่าเราจะใช้3ตัวนี้นะครับแต่คุณสมบัติของทั้ง3ตัวนี้ก็คือ บางเบาแล้วก็ซึมง่ายแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะครับ ซึ่งมันเหมาะกับผู้ชายอย่างเราๆที่ต้องการความสบายบนใบหน้านะครับผลิตภัณฑ์นี้ยังมีความอ่อนโยนแล้วก็มีส่วนผสมของสมุนไพรและที่สำคัญมีกลิ่นหอมที่ผู้ชายส่วนใหญ่น่าจะชอบกันนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าต้นก็เคยใช้ไฮดรานี่นะอันไหนมันดีกว่ากันแล้วก็มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับไฮดราเนี่ยเน้นเติมน้ำให้ผิวแล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสครับ ส่วนโอมเนี่ยจะเน้นปลอบประโลมผิวจากผิวที่อักเสบด้วย Healing Complex นะครับ ไฮดราเนี่ยว่าเบาแล้วนะครับโอมเนี่ยโหเบายิ่งกว่านะครับเพราะว่าโอมเนี่ยผลิตมาเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะครับ แม้จะใช้3ตัวก็ยังรู้สึกบางเบาอยู่เลยครับ ไฮดราเนี่ยจะมีกลิ่นที่แบบหอมหอมหวานหวานส่วนโอมก็จะมีกลิ่นแบบเท่ไปเลยนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะเน้นอะไรนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาผิวระคายเคืองจากการโกนหนวดคนที่ชอบสกินแคร์บางเบาสดชื่นสบายหน้าหรือว่าคนที่ชอบดีไซน์หรือว่ากลิ่นที่แบบเป็นแบบผู้ชายครับก็ขอแนะนำเลยครับเซตโอ ม หลังจากแนะนำเซตโอมไปแล้วเราจะมาสรุปขั้นตอนแล้วก็วิธีการดูแลผิวนะครับดูวิดีโอนี้จบเคลียร์แน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นนะครับทุกคนต้องเลิกใช้สบู่กับน้ำเปล่าในการล้างหน้าก่อนนะครับเพราะว่ามันจะทำร้ายผิวของเราแล้วก็ทำให้ผิวเราแห้งนะครับเราควรใช้นี่เลยครับโฟม cleanser ล้างหน้าเช้าเย็นทุกวันนะครับไอตัวโฟม cleanser เนี้ยเอานำมาประยุกต์ในการใช้เป็นโฟมโกนหนวดได้อีกด้วยนะครับเนี่ยครับตอนแรกนะครับเราก็ จะมีเครื่องนี้นะครับเอาไว้แบบตีฟอง นะครับก็บีบโฟมลงไปตรงนี้นิดนึงนะครับนี่เห็นยังครับเนี่ยบีบนิดนึงนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำเข้าไปในเครื่องตีโฟมนะครับโอเคครับ หลังจากนั้นก็ นี่ เริ่มมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับโหนึกว่าวิปครีมฮะ นี่นะครับโฟมเนื้อนุ่มแล้วก็แน่นมากเลยนะครับเราสามารถเอาโฟมเนี่ยทาบริเวณรอบๆตรงที่เราจะโกนหนวดได้เลยนะครับ เพราะว่าโฟมเนี้ยมันจะลดความระคายเคืองเวลาตอนโกนหนวดด้วยนะครับหลังจากล้างหน้าเสร็จกันแล้วนะครับเราก็มาใช้เซตนี้กันต่อเลยครับ อะโทมี่ โอม ใครจำลำดับการใช้ไม่ได้นะครับให้ใช้จากเนื้อใสไปข้นนะครับผมสุดท้ายห้ามขาดนะครับ นี่เลยหลังบำรุงแล้วต้องปกป้องผิวด้วยครีมกันแดดด้วยนะครับ ใครที่จำไม่ได้ว่าขั้นตอนการใช้ใช้ยังไงเดี๋ยวผมจะทวนให้อีกรอบนะครับโฟมก่อนครับอันดับแรกอันที่2นะครับ โอมแล้วก็อันที่3ครีมกันแดดถ้าทุกคนใช้หมดนี้แล้ว เราก็ออกจากบ้านกันได้เลยครับ วันนี้นะครับต้นก็ได้รีวิวแล้วก็บอกวิธีการดูแลผิวง่ายๆสไตล์แมนๆไปแล้วนะครับผู้ชายส่วนใหญ่นะครับก็จะชอบใส่ใจกับเรื่องผมเรื่องรูปร่างหน้าตามากกว่าการดูแลผิวใช่ไหมครับแต่ยุคนี้ไม่ใช่แล้วครับคนก็จะหันมาดูแลสุขภาพผิวมากขึ้นเพราะว่าถ้าสุขภาพผิวไม่ดีอ่ะมันก็จะส่งผลเสียให้กับบุคลิกภาพของตัวเองด้วยเรามาพัฒนาบุคลิกภาพเพิ่มความมั่นใจด้วยการดูแลตัวเองกันดีกว่าครับอะโทมี่จัดเซตแก้ปัญหามาให้ผู้ชายเรียบร้อยแล้วถ้าผู้หญิงคนไหนไม่เข้าใจเราไม่เป็นไร แต่อะโทมี่เข้าใจคุณ